อะไรคือความสำเร็จที่จับต้องได้ คุณสามารถหาคำตอบได้จากคลิปนี้ค่ะ ความสำเร็จที่จับต้องได้ ส่วนใหญ่มันจะมาอยู่ในรูปมูลค่าค่ะ การที่คุณบอกว่ามูลค่าที่คุณทำได้มีจำนวนเท่าไหร่ โปรที่คุณทำได้มีจำนวนเท่าไหร่ เป็นการประกาศบอกไปให้โลกรู้ว่าความสำเร็จของคุณวัดได้เป็นตัวเลขค่ะ วิธีนี้ที่มนใช้มันทำให้มนเร่งสปีดของการเป็นคนสำเร็จค่ะ เพราะว่าถ้าเราบอกทั้งโลกว่าเราเป็นคนสำเร็จ นั่นแปลว่าสิ่งที่เราทำมาย่อมมีมูลค่าให้คนอยากประสบความสำเร็จตามค่ะ และสิ่งที่คุณต้องทำนั่นก็คือ ต้องขี้อวดค่ะ เพราะความสำเร็จถ้าไม่อวดทุกๆคนจะรู้ได้ไงว่าคุณเก่งล่ะคะ และนี่คือหนึ่งในความลับที่มนอยากบอกกับคนที่อยากประสบความสำเร็จทุกคนนะคะ ถ้าอยากติดตามสาระดีๆแบบนี้ มีได้ทุกวันที่เพจโค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จค่ะ